สวัสดีค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะได้มาเรียนรู้เทคนิคนะคะ3วิธีนะคะเสกรายได้ผ่านการออกกล้องนะคะ ซึ่งมันเจ๋วแจ๋วแจ๋วแล้วก็เจ๋งเจ๋งเจ๋งมากๆเลย หลายๆคนนะคะ อยากจะออกหน้ากล้องแต่หนูไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะครูค่ะหนูจะทำอย่างไรแล้วรายได้มันจะมายังไงคืองงไปหมดงงไปหมดนะคะ โคตรง่ายเลยบอกเลยว่ามันง่ายมากๆเลย วันนี้นะคะ บนโลกของโลกไร้พรมแดนนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กต่างร่ำรวยจากการขายนะคะ ขายอะไรคะครูเขาขายนะคะ โปรแกรมของเขานะมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็รวยจากการขายโปรแกรม Facebook ใช่ไหมคะ ส่วนแจ็คหม่าก็ขายโปรแกรมอาลีบาบาใช่ไหมคะ มีคนมาร่วมหุ้นกับเขาก็คือรวยค้าขายตอนนี้แสดงว่ารวยแน่นอนนะคะ แต่ต้องขายผ่านโลกออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะมันเป็นโลกไร้พรมแดน ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ เราสามารถมีช่องอยู่ที่บ้านเราได้เลยง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนะคะ ถ่ายวิดีโอนะคะ สามารถเอาคลิปเราไปลง YouTube ได้ เอาไปลง Facebook ได้ เอาไปลง LINE ได้ สร้างรายได้มากมายมหาศาล แต่ 3 เทคนิคที่ครูจะมาบอกนั้น จะออกหน้ากล้องยังไงให้มันปังคะครูขา ง่ายมากๆค่ะ และมีรายได้ด้วยนะคะ เทคนิคที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะ การที่คุณจะออกหน้ากล้องแล้วจะทำให้คุณนะคะ มีรายได้นั้น สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้คือคุณจะต้อง แตกต่างค่ะ แตกต่าง แตกต่าง แตกต่างมากๆเลยนะ ดูแปลกแตกต่างหรือจะเป็นสายสวยสายหล่อได้หมดเลยนะ สร้างจุดเด่นแตกต่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของเรานะผิวพรรณของเราการแต่งหน้าของเราลุคการแต่งตัวของเรานะคะ หรือว่านะการหา prop มาเพิ่มนะคะนี่นะคะ ก็จะทำให้เราดูแตกต่างขึ้นนะคะทำให้เราดึงจุดเด่นนะคะ คุณคิดดูค่ะ ระหว่างคนนะคะไลฟ์สด2คนหรือวิดีโอ2อันค่ะ อีกคนนึงไม่แต่งตัวเลยโทรมๆนะคะ แต่อีกคนนึงโอ๊ยสวยจังเลยอยากมองเห็นไหมนะคะ ถ้าเราไม่ใช่สายสวยนะคะครูขาไปสายแปลกสายตลกได้หมดค่ะลูกค้านะคะ ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เมื่อลูกตาคนไปที่ไหนเยอะคนนั้นจะมีรายได้ค่ะ หากเขารู้ข้อนี้ค่ะ ข้อ2ค่ะ ง่ายมากๆค่ะ ถ้าคุณอยากจะมีรายได้ผ่านนะคะ การออกกล้องค่ะ คุณต้องหาของมาขายแม่เจ้านะคะ วันนี้บางคนนะคะ สวยอย่างเดียวกินไม่ได้นะลูกนะสวยอย่างเดียวนะคะ ไม่นะคะ หาอะไรมาขายจบค่ะ คนนะคะ ถามว่าพี่คะใช้เครื่องสำอางอะไรคะอ๋อพี่ก็ไปซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะ พี่คะผิวดีจังเลยพี่ใช้อะไรคะอ๋อผิวพี่ดีมาตั้งแต่กำเนิดจบค่ะ ไม่ต้องได้ขายค่ะ ง่ายๆค่ะ คุณเพียงหาสินค้ามาให้เหมาะกับตัวเรา แล้วเราก็ขายมันไปผ่านโลกโซเชียลค่ะ เพราะมันมีคนสนใจเราอยู่แล้วค่ะ เมื่อเราทำคลิปนะ ได้แตกต่างคนอื่นเขาแน่นอนพอคนสนใจเขาก็อยากใช้แบบเราจริงไม่จริง ดังนั้นง่ายมากๆเลยนะคะ หาของมาขายโอเคนะคะ สิ่งที่3ค่ะที่มันเจ๋งมากๆเลยนะ ที่ทำให้คุณนะคะ ออกหน้ากล้องแล้วคุณมีรายได้ด้วยนะ คุณต้องขยันเรียนรู้ค่ะ และพัฒนา up level ตัวเองค่ะ ให้มีความรู้ดีๆมาสอนกับผู้คนค่ะนะบางคนเนี่ยมีความรู้ในด้านของการเล่นตลกก็ออกมาบอกคน บางคนมีความรู้ในด้านกินก๋วยเตี๋ยวก็ออกมาบอกคนค่ะ คนจะดูเมื่อ เขารู้ว่าเขาได้อะไร บางคนรู้ว่าดูรายการนี้ฉันได้ความตลก บางคนรู้ว่าฉันดูรายการนี้แล้วฉันได้ความรู้ไปพัฒนาตัวเอง บางคนรู้ว่าฉันดูอันนี้แล้วฉันได้ สถานที่เที่ยวเก๋ๆดังนั้นเนี่ยนะคะข้อ3ต้องเอาไว้ในหัวใจเยอะๆสำหรับใครนะคะที่จะสร้างรายได้ผ่านการออกกล้องนะคะสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องรู้เลยนะคะคือหนูต้องหาความรู้นะคะหรืออะไรก็ตามที่เรารู้ว่ามันให้กับโลกใบนี้จะเป็นความรู้ความสนุกนะคะการแต่งตัวอะไรแล้วแต่นะการถักเปียได้หมดทุกสิ่ง everything หาความรู้มาสอนนะคะบนโลกออนไลน์นะจะทำให้หนูนะคะมีคนติดตามมากมายที่สำคัญค่ะนะคะมีรายได้ด้วยอย่าลืมหาของมาขายในข้อ2นะคะโอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะมีหน้ากล้องแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะแต่งตัวตามสไตล์ที่เราชอบสร้างจุดเด่นและแตกต่างออกมานะคะแล้วก็มาคว้ารายได้ผ่านโลกออนไลน์กันนะคะเย้นะคะดังนั้นเนี่ยติดตามครูสิตานะคะถ้าเพิ่งเคยเจอครูสิตาคนนี้นะคะบอกก่อนว่าผู้หญิงคนนี้จากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ใช้วิชาที่เรียนมานี่นะคะมาสร้างแบรนด์ตัวเองโดยที่ไม่ได้ใช้ทุนเลยค่ะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะและถ่ายทอดคลิปฟรีๆให้กับพวกเรานะที่หน้าเพจนี้เลยครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ใครที่เพิ่งรู้จักครูนะคะไป search คำว่า Neuron ไปดูภาพยนตร์ The Secret ก่อนแล้วก็ inbox มาขอคลิปมหากาพย์21 วันนะคะถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตตลอดกาลจากคนติดลบ10 ล้านนะคะใช้หนี้หมด10 ล้านใน3 เดือนแล้วก็ซื้อบ้านเงินสดนะคะด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะนำความรู้ดีๆมาบอกพวกเรานะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่แบ่งปันขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะคะหนึ่งกำลังใจนะคะจากพวกเรานะคะทำให้คนทำนะคะสื่อด้านดีมีความสุขค่ะขอบคุณนะคะที่แบ่งปันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพราะเชื่อว่าพรสวรรค์ต้องปั้นเองเย้